สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทั้งประเทศอย่างสูงยิ่งครับ ผมสนธิญาสวัสดีครับ วันนี้ ผมมีข้อเสนอ ไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า หาก พรรคที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย แปดพรรคที่นำโดยพรรคเพื่อไทย และพรรคก้าวไกล ยังประกาศดันทุรังที่จะเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งมีปัญหาส่วนตัวมากมายก่ายกองและมีปัญหาเรื่องพรรคที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อที่จะไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นั้น กระผมขอกราบเรียนเสนอทางออกอีกทางหนึ่งก็คือว่า ขอเสนอ ให้ฝ่ายรัฐบาลรักษาการขณะนี้ เสนอท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค อดีตผู้พิพากษา อดีตนักเรียน ศิษย์เก่าจากสหรัฐอเมริกา ปัจจุบัน ท่านเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอตัว เป็นคู่แข่งเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม แข่งกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยครับและผมเรียกร้องไปยังสวจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน มาผนวก กำลังร่วมกับสสฝ่ายรัฐบาลเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ คนรวมแล้ว สี่ร้อยสามสิบ คนโหวตให้ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเป็นนายกรัฐมนตรีเสียงข้างน้อยไม่เป็นไรครับพี่น้องแต่แสดงให้เห็นว่า ประเทศไทย ผู้ที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องซื่อสัตย์สุจริตสะอาดรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยิ่งชีวิต ผมเสนอท่านพีระพันธุ์ เป็นทางออกให้กับ ประเทศไทยและเป็นทางออกให้กับสมาชิกวุฒิสภาและพรรคร่วมรัฐบาลเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ คนสสมาร่วมกัน สี่ร้อยสามสิบ คนเลือกโหวตท่านพีระพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีให้พิธาเป็นฝ่ายค้านและเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านไปครับพี่น้องครับนี่คือทางออกของผมและผมจะรณรงค์อย่างจริงจังอีกทีหนึ่งภายในปลายอาทิตย์นี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ